เราไปให้กำลังใจหนุ่มน้อยแซนดี้กันต่อดีไหมคุณชัญญา
อืมนะคะ หนุ่มน้อยแซนดี้นี่ถือว่าประวัติตอนนี้นี่นะคะ ผลงานดีมากเลยกำลังมาแรงเลยนะคะเราไปให้กำลังใจกันค่ะ
มาแรงเลยอืม
นักแข่งหนุ่มน้อยแซนดี้นะคะหนึ่งเดียวของไทยในการแข่งขัน European Formula ทรีนะคะคว้าแชมป์ให้ตัวเองได้สำเร็จแล้วค่ะ ใน race ที่ สอง ของการแข่งขันนะคะ ที่ประเทศฝรั่งเศสพอริคัสเซอร์กิตนั่นเองค่ะแซนดี้ นิโคลัส สตูวิกนะคะ นักแข่งหนุ่มน้อยตัวแทนจากประเทศไทย สังกัดทีม อาร์ พี Motorsport ก็ประเดิมสนามแรกของฤดูกาล สองพันสิบสาม กับการแข่งขัน European Formula ทรี ที่ พอริคัสเซอร์กิต ประเทศฝรั่งเศส โดยคว้าแชมป์ให้กับตัวเองได้สำเร็จใน race ที่ สอง นะคะ จึงทำให้แซนดี้นั้นตอนนี้ขึ้นนำเป็นที่ หนึ่ง ในตารางแชมเปี้ยนชิพ ด้วยคะแนน สามสิบเจ็ด คะแนนค่ะและสำหรับการแข่งขันใน race แรกเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมานะคะ แซนดี้จบด้วยอันดับที่ สี่ และยังกลับมาทำผลงานได้ยอดเยี่ยมใน race ที่ สอง ซึ่งแข่งขันกันในวันถัดมานั่นก็คือวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด เมษายนค่ะ ซึ่งแซนดี้นะคะออกสตาร์ทจาก grid start ที่ ห้า แซงขึ้นมาอยู่อันดับที่ สอง ตั้งแต่ lap แรกเลยนะคะ ก่อนที่จะไล่แซงโรเบิร์ต ราร็อกกาจากเวเนซุเอลาขึ้นนำเป็นอันดับที่ หนึ่ง เลยนะคะ ก่อนจะรักษาอันดับไว้ได้อย่างเหนียวแน่น พุ่งเข้าเส้นชัยเป็นคันแรก คว้าแชมป์ไปครองค่ะ นำธงไทยไปโบกสะบัดบนโพเดียม สร้างความภาคภูมิใจให้กับคนไทยได้สำเร็จนะคะ ทั้งนี้ค่ะ แซนดี้ก็จะทำการแข่งขันกันอีกครั้งหนึ่งในสนามถัดไปที่นูเบิร์กริงประเทศเยอรมันในวันที่ หนึ่งถึงสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้หนูน้อยแซนดี้สามารถคว้าแชมป์ในวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนี้นะคะ ทำให้ธงไทยโบกสะบัดกันได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แสดงความยินดีด้วยล่วงหน้าเลยค่ะ
อืม